เลือกไม่ถูก จีซูBLACKPINK ตี๋เล่อเรอปา สวยออร่าในชุดเดรสม่วงกินกันไม่ลง หลายคนก็ทราบดีว่าซุปตาสาวแดนกิมจิ จีซูBLACKPINK ก็คือ Global Ambassador ของแบรนด์ Dior ขณะที่ซุปตาตัวแม่แดนมังกร ตี๋เล่อเร่อปา แบรนด์ Ambassador ของ Dior เช่นกัน ทำให้สองสาวก็ปรากฏตัวร่วมงานอีเวนต์บ่อยๆ ทั้งในและต่างประเทศ สิ่งที่หลายคนพูดถึงก็คือชุดของ costume ต่างๆ จนมีการจับมาเปรียบเทียบ หนึ่งในนั้นก็คือเดรสสีม่วงที่ทั้งคู่นั้นเคยใส่ออกงาน มีความคล้ายกันมากๆ ชุดดังกล่าวนั้นจีซูใส่ในงานชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ Dior เอ ดับเบิลยู ยี่สิบสาม ที่ Paris Fashion Week ในคอลเลกชัน Women's Wear for Winter สองพันยี่สิบสาม to สองพันยี่สิบสี่ ประเทศฝรั่งเศส ด้านตี๋เล่อเร่อปาได้ใส่ปรากฏตัวในงาน Vogue Film Night เดินพรมแดง งาน Dior บอกเลยว่าทั้งสองสาวก็สวยคนละแบบ แต่ละคนก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง